ต้องขอบคุณพระเอกพระรองที่วิ่ง แล้วพระรองนี่โดนทั้งกระแทกทั้งอะไร ทุกคน พร้อมใจกันกระแทก <laughs> ก็โอเคครับ งานนี้สนุกมากครับ
ครับ
แต่ว่าที่เจอปัญหาคือพอเราตัดต่อเสร็จปุ๊บเนี่ย อย่าง timing ในแต่ละเปลี่ยนเฟรมเนี่ยอารมณ์มันยังไม่ถึง คือแบบเฮ้ยมันสั้นไปเราอยากได้ตรงนี้อะไรเงี้ย แล้วแบบมาเจอทีอ้าวลืมถ่ายช็อตควันเสียซะงั้น อะไรแค่ตัว แล้วก็ ช็อตอีกหลายๆช็อตที่เราลืมแล้วเราจะใส่แต่ก็ โอเคแล้วล่ะครับ ประมาณ
คือตอนลงไปถ่ายนี่ไม่ได้จด ลงไปว่าจะถ่ายอะไรใช่ไหมครับนี่นะฮะที่ผมบอกก่อนลงไปว่าอย่างน้อยเนี่ยจดลงไปก่อน ว่าจะถ่ายอะไร
มีจดแล้วก็หายไปเหมือนกันครับ
ฮะ
จดแล้วลืมดูที่จดเนี่ย
คืออย่างผมไปถ่ายหนังก็อย่างนี้เลยครับคือต้องมีเอกสารครบ แล้วเมื่อถ่ายแล้วต้องขีดค่าหรือฉีกทิ้งเลย
อืม
หรือไม่ก็ต้องทำสัญลักษณ์อะไรเพื่อให้รู้ว่าเพราะมันมีนะมันมีแบบเอกสารครบ แต่ไม่ได้ขีดค่า
อืม
ไม่ได้ถ่าย ลืม
มีแบบมีเลขาเปล่า
มีผู้ช่วยครับ แต่จริงๆแล้ว
แบ่งกัน
คือเวลาที่เจอปัญหาหรือว่าเวลาทำงานจริงๆมันเกิดขึ้นได้ครับเรื่องการลืมผมก็ลืมครับ แต่จริงๆจะมีคนคอยเตือนหรือคนคอยบอกอยู่แล้วฮะแต่บางที
อืม
ไอ้ผู้ช่วยมันก็คิดเอาเองว่าเอ้าผมนึกว่าพี่ไม่ถ่าย อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราแบบเฮ้ยทำไมไม่ถ่ายอ่ะเอ้าก็เห็นพี่ไม่เห็นทักเลยนึกว่าพี่ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยก็ยัง คือมันยังไม่ชัดนะฮะ
ใช่
คือไม่ใช่เรื่องของว่าถ่ายมา ไม่ อาจจะไม่ครบหรืออาจจะไม่อะไรแต่มันเป็นเรื่องของการที่แบบสิ่งที่เราเปรียบเทียบกันนะฮะระหว่างคนกับรถเนี่ยมันยังไม่ชัด เช่น มันสามารถ edit ช่วยได้สมมติเช่นไอตอนที่เราวิ่งไปคือเราถ่ายไอการวิ่งอะไรเงี้ยให้มันนานกว่านี้ แล้วไอตอนที่มันวิ่งไปเนี่ยเราได้ เอาช็อตรถยนต์มาสลับกันได้ถี่กว่านี้คืออันเนี้ยคนคือถ้าแค่นี้มันคือการตัดเปรียบเทียบกันแค่คนละช็อต
แค่สองช็อตเอง
ใช่ คือถ้าเป็นคือมัน คือคนดูฮะ เขายังไม่ทันรับรู้เลยว่ามันคือการเปรียบเทียบ อันนี้มันคือแค่เราแค่คือการดูครั้งแรกอันนี้ผมพูดในฐานะคนที่ไม่เคยรับรู้อะไรนะแล้วอยู่ๆมาดูหนังเรื่องนี้ ก็คือว่า อะไรอะ วิ่งแล้วก็มีเครื่องยนต์แต่ถ้าเราอยากให้ คนดูเข้าใจว่าไอ้หมอเนี่ยคือเครื่องยนต์ หรือคือรถเนี่ยมันจะต้องมีวิธีการที่จะทำให้ชัดเจนกว่านี้ฮะ เช่นตัดสลับ กันถี่กว่านี้อะไรเงี้ยฮะเห็นภาพไหมฮะ
เห็นภาพ
ครับ นอกนั้นก็ ดีครับ
ได้นักแสดงครับ
รู้สึกนักแสดงจะ
เหนื่อยครับสงสารครับมากครับ
<laughs> มีตัวประกอบเยอะนะฮะ <laughs> ใช้คุ้มจ้ะ
ช่วยกัน
โอเคครับ